เอาคืนนี่เพิ่นว่าแม่ว่าไปล้างมือกินข้าวแล้วไปล้างมือลมพัดประตูดังก็ก็ก็แล่นให้ป๊บมาแม่ก็ตื่นมาแม่
โอ้ย
จังมันยังเคาะประตูเพิ่นว่า
หยอกชื่อขยะ
บ่ว่าแต่ผีปุ้ยได้ตาแล่นป๊บให้เข้ามา กินลูกกินกินข้าวโอ้ยกินข้าวลายเด้บัดนี้ข้ากินยาไปตู้นี่ บ่กินยาวิตามินได้กินข้าวลายแล้วบัดนี้กินกับไข่บ่ลูกนี่ อ่ะชัดใช่
น้ำนมอันนี้มีประโยชน์คือกันว่ะ
มีประโยชน์ให้แล้วนมแม่เนาะ
ทำให้ถ่ายดีเพิ่นว่ะ
ทำยัน กินบ่ได้แท้ก็ให้ได้สามเดือนเพิ่นว่า
อืม
ทำมานั่นแท้ก็ ข่อยรถบ่ได้ฮอดสามเดือนสามปีกี้ <laughs> ไอ้เตอ จะมีประโยชน์บ่มีประโยชน์ได้นะไอ้เตอตากินนมแม่เบิดชอง
เออ จนออกจะออกนมแม่เลยบ่บ่
ก็เลยยอดเยอะอยู่ว่ะ
เลยแบบนั้นแหละ
ได้กินนมนั่นเลยบ่
มันก็บ่นั่นแหละนะ
บ่ ชื่อ
เออ
บ่เสมอไปได้
นมบัดนี้ก็ชื่อนมมันนี่ได้บัดยานมแม่ก็ใหญ่ได้ก็ชื่อนมงัวแดงงัวหยังได้เพิ่น ว้าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาจากซีเมนต์มืดลมหรือมืดฝนกันแท้นี่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ คึมอยู่สงสัยสิมืดลมหลายกว่าเนาะลมลมปากแห้งหน้าแตกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ลมอู้อู้อยู่ เปิดภาพออกมายามแรงๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สี่โมงแรงแล้วเนาะ ลงมาก็แต่เช้าผู้ยังไม่ได้ขึ้นมือเฮือนใหญ่อยู่ กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลย หลังจากเกี่ยวข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วแล้วกะ มีแต่ปล่อยงัวปล่อยควายแล้วพี่น้องเลยญาติพี่น้องเพิ่นเนาะบ่ได้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญ้าก็บ่ได้เฮ็ด อยู่ทางไร่นาพี่น้องเอ้ยปีนี้เนาะเพราะว่าแม่น้องเตอร์ก็ ปลูกอยู่ทางเฮือน ทางอันหัวทางแคมหัวแคมขางเอาพี่เนาะมันมีหัวอยู่ก็เลยถ้าเสียดหัวเฮ็ดแค่อยู่ทงไร่ทงนาพุ่นกะบ่มีผู้ตัดไม้ตัดตอกตัดลักหัวลักแค่ให้ก็เลยเฮ็ดอยู่นี่แต่ก็พอพี่น้องเลยเนาะปลูกพอได้อยู่ได้กิน ไม่ได้ขึ้นหาหลานน้อยก็แต่เช้าเนาะ เออ อ่าน ว่าว่าหลานน้อยคือได้ยินเสียงปากพี่น้องเลยมาแล้วบ่ ใช่ ได้ยินเสียงเอิ้นไปเบิ่งก่อนลงมานำบ่นี่บ่ได้เห็นมา ป้ามาก็แต่เช้าพูอ่ะเด้อประตูไหนเตอโอ้ สบายดีเห็นยังปากหมูปากหมางับประตูได้ลูกยันลมพัดเข้าลมพี่น้องเลยงับไปเด้อประตูเด้อ ใช่ใช่ขึ้นยินเสียงห้อง บ่ได้อันนั้น บ่ได้ขึ้นหาแต่เช้าลงมาตามป้าเด้อบ่นี่คือสมอยอยู่ มาเฮือนป้านี่บ่ ลมซ้ำเนาะ ใช่เด้ขึ้นยินเสียงห้องบ่ เจ้ามาตามป้าเฮ็ดหยังอีก
ตามป้าแล้วบ่ได้มาตามแล้วสิมาฝากแล้วบัดนี้อะไรดี
มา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  ไปหยังอันนี้ป้าลงมาน่ะยังสิตามป้าลงมาอยู่
บ่ได้มาตามมาฝากซะลูก
บ่ลูกละ ป้าหนีเจ้าลงมาเดี๋ยวเจ้าขี้ให้
บ่ได้หายนะลูกกลางเว้นเนาะบ่ได้หายเนาะ
ว่าลูกละ เจ้าขี้ให้กลางคืนน่ะป้าปบลงมาป้ากลางเวน กลางคืนขี้ให้พี่น้องเอ้ยนี่สบายดีเด้
เออย่า
อ
เออสบายด
ดอกมันบ่เข้าใจเดียวเดียวสิ
ี
เอ
หานั่ง้
สบาย
ย
นี่เปิดนี่ไปก่อนก็ได้มั้ย
ดีป้าลุง
เจ้าสิไปใช้ลูกเจ้าสิมาฝากป้าแล้วป้าว่าสิขึ้นไปอยู่คำจักหน่อยก่อนสิขึ้นหนึ่งเข้าป่ะ
บ่ต้องขึ้นต้องมาหาเองเนาะนะ
บ่ลูกละ เจ้าสิไปใช้นี่น่ะ
ต้องมาฝากน้ำป้าสิออก
ฝากป้าเลย
ไปตลาดกับแม่ของเชื่อพี่น้องเลย
อ้าไปชื่ออย่างนี
หา
้
สัก
ไปชื่อเพมเพิดบ่นี่เพมเพิดเบิดบ่นี่
ฟังเบิ่งไปเบิ่งกัน ซื้อของเขาของเครื่องใช้นั่นนะ
เคยใจบ่คนน่ะ เฮ้ย ใช้นอนเลย
นอนเลยนอนเบิดเมื่อเว้นอยู่แล้วจ้ะ
นอนแล้วกลางเว้นน่ะดิ อืมไปชามานั่งให้พี่
ป้ารับมือไหวบ่นี่
ไปไปป้าไม่เดี๋ยวบ่นมนิ่ม
ไหวอยู่นะ ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
สิให้ป้าไปซื้อให้บ่คือเจ้าสิเลือกเอาเองติ
เห็นไหม เจ้าชีเลือกให้ป้าไปชื่อให้บ่ด้วยชีให้ป้าเอา
เลือกอันใดบ่
เลือกเอา
เลือกอันใดบ่
เราก็อยากไปเปิดหูเปิดตาว่าเราก็ได้
เปิดตาแล้วแต่คลอดมาเนี่ยยังไม่ได้
อู้ขี้ฝุ่นเพิ่น
กระแตคอด
ไปใส่ด้วยนะพี่น้องเลย
ขี้ฝุ่นเพิ่นแปลงทางใหม่ครับ
มันแปลงทางใหม่ได้บ่นี่เนาะ
ข่อยพี่น้ำนี้เด้อเพิ่นขุดแล้วก็อู้อู้เข้ามาเอ้มันมันพงเด้ขี้ดินเนาะขี้ดินมันบ่เจ็บข่อยเอาเอาขี้ดิน
ให้ควักได้ มันล่มเนาะ แมน ช้ำน้ำล่มช้ำมันล่มแห้งช้ำเนาะ
ข่อยเอาน้ำข่อยเอาน้ำฮดใส่อยู่ สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาน้ำฮดใส่อยู่ห่างมันบ่นั่น
มันบ่ทนแน่ลมมาทางเทิงผมอะ
ใส่โฟมมีบ่
ลมลาย
บ่ให้ไปเตอร์บ่นี่อู้ไปอยู่ในเด้อ
บอกป้าว่าอยู่ค่ำจะหน่อยจะขึ้นเมื่อหนึ่งเขาว่ายังลงมาตามอยู่
ให้เราลวนลามมาอยู่ดิ
เออยังลวนลามป้าอยู่ดิโอ้ยเอิ้นขึ้นก็ได้อยู่ดอกคือบ่โทรป้าบอกคือบ่โทรป้าขึ้นไป
กลางเว้นกลางคืนดิวะ แล้วนั่นนะ
ยังลงมานำอยู่บ่ลูกมันลมได้
เราอยากงัวอยากควาย
งัวไปปล่อยแก้เชือกไปได้เด้กินนี่ให้มันกินน้ำเลยไปได้เด้
พี่ได้เขาปิดประตูไว้แล้วเนี่ยจังหวะจังขึ้น
ปิดบ่ประตูประต่าง เออเอาซั่น
ปิดเรียบร้อยแล้ว
ปิดไว้แล้วไป มามามาเอาลานก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย
คือสิว่าหายกลางวันบันไดดอกกลางเว้นนี่พี่น้องเลย
มีหน้าที่เป็นป้าเอาลานอีกก่อนมันนี่จ้ะแม่เพิ่นจะไปเลย มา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 เบิ่ง
มา จับให้มา
ไปใช้
หลานไป
นี่ทางนี้กะ
เอาไป
กินหยังลูกนะ กินข้าว
อ่านเลยแต่สงสาร
โอ้ยกินข้าวกะกินข้าวกับหยังอันนี้
ลูกจอยนี่
จักสบายดีป้าลุงแน่ลูก
จังเล่นหายได้ขวบกันมา
เอาคืออย่างนั้นทำนะ
เอาคืนนี่เพิ่นว่าแม่ว่าไปล้างมือกินข้าวแล้วไปล้างมือลมพัดประตูดังก็ก็ก็แล่นให้ป๊บมาแม่ก็ตื่นมาแม่
โอ้ย
จักมันยังเข้าประตูบ่ล่ะ
หยอกชื่อขยัน
บ่ว่าแต่ผีปุ้ยได้ตาแล่นป๊บให้เข้ามา กินลูกกินกินข้าวโอ้ยกินข้าวลายเด้บัดนี้ข้ากินยาไปตู้นี่ บ่กินยาวิตามินได้กินข้าวลายแล้วบัดนี้กินกับไข่บ่ลูกนี่ อ่ะเชิดใช่ ยาเลยอ่ะเชิดมาให้ไอเตอร์กินไปใส่ไปจ้ำข้าวยาหรอบ่ อืม ฮะ ไม่ไม่อยากลูกไปหาไอเตอร์ไปเออไอเตอร์ไปลมซ้ำมาใช้เชือกกันชั้นเห็นน่ะ อืม มามาสิอุ้มถามมาใช่มา
มา
อ่า
จับให้
อ่ะ
อ่า หลานน้อยแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตากผ้าไว้ก่อนมือหนึ่ง
หลานน้อยแล้ว
ไปเปิดหูเปิดตากัน
โอ้ยเปิดหูกับพ่อแห้งได้เปิดหูเปิดตากับเปิดใช่ขีดดินนี่ดอกแล้วเจ้า
<laughs>
มามาตาติ
เยอะวะอะไรก็ย่านะขอให้ได้ออกไปนะ
คอยไปคอยมาเด้อ
<laughs> เออ
ใบยังก็เดียวเราจุกไห้แม่งเนาะ ให้ดอกตอนเว้นนะให้แน่ดอก
บ่ให้ดอกกลางเว้นนะพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นอย่างให้เบิ่งป้ามัดเบิ่ง
กลางคืนผู้ใดเพิ่นสิแพงดิด <laughs> นมกับป้ามาให้แล้วน้อยหนึงคือสิคอยดอก
แดะ ง่ายพุ่นแหละ ใช้นม
โอ้ไปก็เดียวนึงนี่มาใกล้ๆนี่
เด้น้ำตะกร้าเด้อ
ได้ ไปนี่
นะเออคอยดอก
นมเพิ่นกับพี่น้องเลย
<laughs> คอยดอก
นมใส่นี่จักมันบ่คุยนี่วะ
นมอันนั้นว่าว่าอยู่นมส่วนหน้าเพิ่นว่าอยู่แต่ว่ามีประโยชน์ทุกหยดนั่นว่ะ
เออ
ยังกะยาเขาสิ
<laughs> เข้าไปค้นหาเบิ่งอะนะเขาว่าเขานมน้ำนมใส
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออเขาว่าเขาน้ำนมใสเดี๋ยวไป
ร้านหน่อยก็น้ำนมใจบ่ดุบ่
ค้นหาเบิ่งเขาก็ว่าบ่เป็นหยังเป็นน้ำนมอันนี้มีประโยชน์คือกันว่ะ
มีประโยชน์แท้นมแม่เนาะ
ทำให้ถ่ายดีเพิ่นว่ะ
ทำยัน กินบ่ได้แท้ก็ให้ได้สามเดือนเพิ่นว่า
อืม
ประมาณนั้นแท้ก็ ข่อยรถบ่ได้ฮอดสามเดือนสามปีกี้ <laughs> ไอ้เตย จะมีประโยชน์บ่มีประโยชน์ได้นะไอ้เตยตากินนมแม่เบิดชอง
เออ จนออกออกนมแม่เลยบ่บ่
ก็เลยยอดเยอะอยู่ว่ะ
เลยแบบนั้นแหละ
ได้กินนมนั่นเลยบ่
มันก็บ่นั่นแหละนะ
บ่
เออ
ชื่อนมบัดนี้ก็ชื่อนมมันนี่ได้บัดยานมแม่แล้วก็ใหญ่ได้ก็ชื่อนมงัวแดงงัวหยังได้เพิ่น
บ่เสมอไปได้
เออ
มันกล่องแล้ว
ไปจะหน่อยคำไปไป
ไปเด้ไปไปจะไปไป
ไปไปไป
สามโมงแล้ว
ไปไปไป
อันโทรศัพท์เดี๋ยวจะให้มาให้หมอซีกันตั้งอยู่สิ
ไป ไป
โอ้ยอย่าอุ้มน้องอย่าไปอุ้มมาขึ้นมากจ้ะ
ไป อ่ามันสิข้ามไป
ไปไปเดี๋ยวมันคำ
ไปพาน้องอยู่ในเด้อ
ฝากน้องเลยเด้อ
ไปให้อยู่ใน
ฝากเลี้ยงน้องเลยเด้อ
โดยจ้ะ
เอานางไปตลาดกันเด้อ
โดย มุมเมาเนี่ย
ถ้าน้องให้เสียได้กับพาน้องไปภู
เด้ทางหลังน่ะ
น้อง
ทาง
อยู่
ให้เฮ็
หลัง
กล้วยภู
ดได้ใช่
ทางหลังนะ
ห่วยหมูได้ยินวะ
เอ้ยน้องให้เอานมให้น้องกินเด้อ
แม่
น้องให้อย่างนั้นน้องให้น้องกินหน่อย
แม่ส่งไปซื้อแต่
อืมฝากพี่เลี้ยงมื้อหนึงมาเลย
โดยโดยจะไปไป
ยังมือหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
รีบไปรีบมา
ไปทำน้องนะดิ ไปไปใช่ไป
เอาเบิ้งหน้าไอ้ไอ้เบิ้งหน้าเนี่ย
ไปจากไอ้ทิมแกไปให้ป้าเตอร์ก่อนดูล่ะ
โดยโดยก็ไปก็ดูไป อ่านแม่เราไปปะแล้วมันนี่ปะเตอร์อาลานชีรอดอยู่บ่พี่น้องเอ้ยพี่เตอร์เด้อถือไว้เด้อนุ่มน้องเด้อมีเฮาอยู่อยู่ครอบมีโตแล้วจะยันบ่รอดนะ <laughs> แม่นไปหาชื่อเครื่องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยอย่าขึ้นปูนะลูกเอาไว้นุ่มน้องเอาไว้นุ่มน้อง
เฮ้ย
อ้า
ถอดออกว่าแม่มันห่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ห่อนได้ไหม
อ่าพี่น้องเอ้ยป้าเอาลานชีรอดบ่นี่รอจะหน่อยให้ช่ำไปจักเนาะบ่เคยป้าช่ำ ใครหลอกแม่เพิ่นปั๊มนมไว้ได้พี่น้องเอ้ย นอนอยู่น่ะตอนเว้นใครแน่นอนอยู่เนาะ กลางคืนยันมาให้กลางคืนเอาไว้ลูกนมน้องอย่าสั่นเลยเอาไปไว้ไป
ไปแม่ปะ
ฮะ
ไปเฮือนปะ
ไปสั่นไปเอาไปนอนอยู่เฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนน่ะเนาะเอาไปนอนอยู่เฮือนแมงเตอร์ก่อนปูบ่นอนให้น้องนอนเด้อลูกเด้อปูบ่นอนเด้อ สั่นแน่เด้อผ้าเด้อลูกเด้อไปซะพี่น้องเอ้ยเอาไปนอนอยู่เฮือนแมงเตอร์ก่อนเนาะเพิ่นนอนเลย อืม มาส่งเบิ่งผักป้าก่อน จักว่างามมันดับจักบ่ได้เบิ่งผักแล้ว อู้ยป้าจะคือบ่ลกขั้นโสมป้า อ่าผักแล้วก็จนงามพี่น้องเอ้ย งามไว้ได้ผักปลูกอะ ลกอะไรกับบ้านไม้ได้คือข่อยนะลกบ้านไม้ ผักกาดพี่น้องเอ้ยผักกาดน้อยน่ะอ้าลมซ้ำ นี่เรากำลังว่านเลยเนาะกำลังว่านไม้กับได้ผักบัวมาเมื่อนั้นปลูก งามงามพี่น้องเอ้ยผักป่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งใกล้ๆ นี่พี่น้องเอ้ย อ่าตัว ผักกาดผักบัวแล้ว แมงเตอร์โลกแรกผักกาดเนาะโลกคันชมเมื่อน่ะ เหลือแต่ผักหอมกับผักซี งามงามพี่น้องเอ้ย อืม ไปไปฉันเอาลานไปนอนก่อนลมซ้ำเนาะลมอู้พี่น้องเอ้ยผู้ อ่าถ้ามันมืดลมไปเนี่ยเนาะพอลมออกแล้วดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพราะว่าใกล้ว่าไกลเนาะเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ยลมหนาวออกมาเลย เดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองออกมาเตรียมตัวแล้ว แข้งขาแตกแล้วพี่น้องเอ้ยหาซื้อครีมทาผิวโผล่แล้วบัดนี้วาสลีนแน่เนาะ เอาหลานหน่อยไปนอนก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปไปมือเฮือนป้าซะไป อ่ะมาเบิ่งทางพักแมงเตอร์ก่อนเนาะ ตัดภาพมาทางนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยไฟยังอยู่ได้ไหมอันต้มไข่ให้ลูกกินนี่น่ะระวังไฟใหม่อันนี้เด้อลมพัดเด้อ ไฟต้มไข่ให้ไอ้ตามากินนี่พี่น้องเอ้ยจู้ไฟนี่ อ้าย เสียหยาเป็นแล้วนี่ยังไม่ได้เห็ดหัวอยู่ อ่าต่อนี่พี่น้องเอ้ย ผักหอมผักซีเฮา ยังไม่ได้หดคำก่อนเนาะ นี่ผักซีนี่ ผู้งัวกะกินเฟือง ซีผักบัว ปลูกบัวลายหรอกปลูกเพราะได้ใช้แก้วเนาะแต่เก่านี่ปลูกอยู่ให้หน้าพี่น้องเอ้ยปลูกอยู่ให้หน้ากะสิ หาปลูกหมักแตงหมักทั่วน้ำแน่เนาะปีที่แล้วกะ แต่ตกมาปีนี้แมงเตอร์ พอยเตอร์เพิ่นบ่อยู่บ่มีผู้ตัดหัว หรือว่าตัดไม้ลักหัวไม้ห้าหัวมาให้เนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ว่าสิปลูกหมักทั่วหมักแตงอยู่แต่มันหาตัดไม้ขึ้นไม้บ่ได้เนาะขึ้นกอไม้ไปบ้านหรือว่าไป ขับรถไปเอาอยู่ป่าอยู่ดงก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ให้ทางพ่อน้องน้อยเพิ่นไปเอากับเพิ่นก็เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเพิ่น ยากก็เลยบ่ได้เฮ็ดก็ปลูกแต่ผักแต่หญ้านี่แหละกิน พอได้อยู่ได้กินตามครอบตามครัวเด็กหน่อยเนาะแต่หญ้ามันพี่น้องเอ้ยปลูกซ้ำนี่แหละปลูกพอได้กินตามแคมหัวแคมแคน้ำเพื่อน้ำซานนี่แหละเนาะ อืม แตงมักทั่วก็บ่ได้ปลูกปีนี้
อืมดมสับป้าป้าป้าเอาหลานหน่อยเขานอนก่อนป้าลุงเอ้ยเนาะ เฟืองก็บ่ได้เอาไว้เลย เฟืองบ่ได้ลาย ยาเลยเนาะงัวตัวเดียวนึงเจียวยาให้มันกินซะปีหน้าปีไหนกะ ปูบ่นอนให้น้องแล้วบ่ลูกเอ้ย หมอแหกแต่กระโปงกันยังเอาไว้อยู่นอกเลยน่ะยังไม่ได้เก็บเข้า ปูแล้วบ่ลูก ฮะพากันเขียนหนังสือนึงอันนี้ ปูบ่นอนให้น้องแล้วบ่ ระบายชีเบิ่งค่ะ อ้างามแท้นี่
ถ้าผมว่าแต่สีเขียว
ระบายชีคักแท้อันนี้ไอ้ตานี่ มาดู
แต่การเรียนสีหาลูก
เอามามามานอนมาปูให้น้องนะบ่นี่อ้า ปูว่าน้องนี่หมอนเพิ่นก็บ่ได้เอาเมื่อเลยนี่
ลูกลูกมานอนบ่ได้ดอก
งับเข้าในประตูแล้วลูกมันล่ม เบิ่งเบิ่งอาลานปลูกไว้ก่อนพี่น้องเลย อาลานมานอนก่อนพี่น้องเลย แม่ตั้งกล้องไว้เห็นอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่
จะว่าแจ้งจ้าบ่
แจ้งเกิน
ไอ้เตอไอ้ตาอันเอ้ยซิมมี่เบิ่งดูห่างเห็นบ่ลูกตั้งกล้องไว้
แจ้งช่างซิมเห็นอยู่มันมันเดือมประตูเลยไอ้หมู
มันเดือมจ้าบ่ อ่ะ อัดไว้ก่อนเนาะมันลม อัดไว้แบบมืดจ้ะไอ้เตอ
เด้อเออเออพอแล้วพอแล้ว
มืดบ่
เลย
อืม จะเห็นหรือบ่มืดจ้ะพี่น้องเลยตั้งกล้องไว้บ่ได้มืดบ่
มันบ่ได้มืด
นอนไปสะดุกไปนอนเอานอนไว้ก่อนอย่าหายเด้อลูกเด้อบ่แดงเด้ออ่ะถอดหมวกออกมันเข้ามาในเฮือนน่ะบ่ร่มปานใด อืม ฮึบ อ่าปงลงไปตื้นๆพ่อเพิ่นเมื่อ
เป็นเนี่ย
เมื่อเฮ็ดเฮือนอยู่น้ำพ่อเพิ่นน้ำปู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเฮ็ดเวียกน้ำปู่เพิ่น อ่า แม่เตอร์ก็เมื่อนอนอยู่พุ่นแหละบัดนี้เนาะเมื่อนอนเป็นหมู่หลานน้อยกับน้องสาวแหละบ่มีผู้อยู่นำเพราะว่าอยู่เฮือนใหญ่พุ่นก็ มีแต่เฮือนห้างพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
บ่มีคนอยู่ แล้วมีแต่
น้ำสีแดง
อันเฮือนห้างก็เป็นตาย้านเนาะกลางค่ำกลางคืนมาแล้วก็ เมื่อนอนเป็นหมู่เป็นนั่นหลานน้อยพอกลางคืนก็เพิ่นก็ให้ได้พี่น้องเอ้ย ตอนเว้นกับแม่เตอร์ก็เจือกลงมาเบิ่งพี่ลงมาน้ำงัวน้ำหยังอะไรเนาะ ลงมาเสียหญ้าเสียหยังหดผักหดหญ้า
ตาตัวคือบ่วัดตัวนี้หมอนี่
จะปากลางเด้อลูกเด้อ
เต็งหมอนี่ตัวอามอน
โอ้ เอากวางเอาผ้าเอาปูน้องฮ้อนได้บัดนี้เนาะเข้ามาในแล้วคือฮ้อน ฮ่าฮ่าตื่นได้ป้าลุงเอ้ยบัดนี้ได้ น้อยน้อยกว่าสิตื่นได้ ผมลงไปสิตื่นได้พี่น้องเอ้ย นอนลูกนอน เดี๋ยวปากลางเด้อลูกเด้อเดี๋ยวน้องสิตื่นเดี๋ยวแม่น้ำมาน้องบ่ทันมาซ้ำได้หาให้ก่อนนะ เอ้ยสาวมืดน่ะสาวแหล่บ้านนาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่ง
การจะเจ็บได้
จะเห็นหรือบ่เนาะแมงเตอร์ก็ได้
แม่ชีค่ะลูก
แต่ไอ้สาวแหล่บ้านนาของป้าเอ้ย บ่บ่มีผู้เอาบ่ลูกบ่ มีผู้เอาอีหล่าบ่ ฮะ หันลมเลยบังเด้อ บ่มีผู้เอาอีหล่าบ่ นี่แม่ไปชื่อเครื่องบ่รู้บ่เห็นเมินตาได้พี่น้อง <laughs> จะง่ำอยู่ เอ้ยหากได้เรือนกว่าแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ น้องอินเตอร์น้อยนี่ ได้เรือนกว่าแล้วอีกวันที่หก เดือนหน้านี่กะ สองเดือนเต็มเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิช่วงให้แหละ เห็นคนน่ะก็คือสิ เบาบางไปดอกเนาะตามเบิ่งนี่เว้าไปเนาะเว้าชื่อดอกแม่น้องเตอร์ก็ได้ เพิ่นว่าสองสามเดือนขึ้นไปเห็นคนแหละ สิบ่ให้ปานใดเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งบัดเพิ่นใหญ่อีกจักหน่อย อันนี้ก็หักได้สิได้เดือนกว่านึง หานอนนอนหานอนให้เพิ่นนอนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตา ตา อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสิตื่น เดี๋ยว แม่เพิ่นมาไปซื้อ อันเครื่องใช้เพิ่นเนาะ มาลูกละเครื่องใช้เบิดบ่ เฮ้ยเครื่องใช้เบิดแล้วอันนี้ นอนนะลูกเด้อปากลางเด้อใช้นมน้องออกมาได้บ่ไอ้เตอ นมน้องนะ
น้องตัว มาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวให้ไอ้ซิมเบิ่งน้องถ่าได้จังหน่อยเอ้ยไปโคตรพักได้นี่เด้อ เบิ่งน้องถ่าน้องนอนน่ะกะเจ้าก็เบิ่งน้องบัดนี้ นอนได้เด้ เป็นป้าเอาล้านพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจักจักชั่วโมงแล้วนี่หาก็ออกไปกินนี่เนาะแม่เพิ่นกับแม่น้องเชอ น้องเชอไปหน้าแม่ตุ้ยมื้อนี้บ่มาหาอ้ายซ้ำบ่มาหาน้องซ้ำ เนาะ เช้าแหละวันหน้าก็นอนบาดนี้เด้อบ่ให้เด้อลูกเด้อ ให้สิให้ใหญ่เป็นผู้สาวเลยเด้อ เฮ้ยหลานน้อยข่อยนี่เพลงใดพี่น้องเอ้ยได้ออกมาแล้วก็เพลงลูกหลานนี่เนาะ เนาะ ฮ่าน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 นอนนะลูกหลานเด้อ ป้าสิไปโฮดพักเด้อเจ้าอย่าให้เด้อโฮดพักใกล้ๆนี่ป้าบ่ได้ไปไกลเด้อ เด้อ เออ อย่านอนนะให้เอ้ยซิมเอานี่นะเอ้ยซิมใกล้ๆนี่ เนาะ ป้าโฮดพักจะหน่อยป้ามาเนาะ โอเคสาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อสันเนาะ มาเอาหลานน้อยถ้าแม่เพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อของแน่มาเครื่องใส่เพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ย เนาะ เลยมาเอาหลานถ้าจักจักสิได้จักชั่วโมงแหละนี่แม่เพิ่นปั๊มนมไว้ให้อยู่ ตอนเว้นเนี่ยธรรมดาอยู่บ่หายปานใดเนาะ ไปไปซะสำหรับคลิปนี้กะ แม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันอีกคลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์ในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพกันเด้อหัวดมหัวแรงออกมาเลยหนาวเลยเนาะเริ่มหนาวเลย โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย ตื่นพอดีเลยบัดนี้บ่ได้ไปฮดผักสับป้าลุงเอ้ยตื่นพอดีเลย <laughs> ป้าว่าได้ยินป้าว่าว่าสิไปฮดผักได้ตาเบิ่งนี่ตื่นเลยเฮ้ยว่าดิไปฮดผักก็ตื่นนะว่าลูกละ ตื่นมากก็บ่ให้เนาะ
ลุงนี่
คนฮู้เนาะลุงเนาะฮะ
แม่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 สงสงสัยสีจ้างได้เมียบอกว่าแม่ไปน้องเนี่ยหน้าเบงจ้ะ
<laughs> น่าเบ่งครับสงสัยสิจักได้เตอว่ะ
โอ้ยสบายด
<laughs> สวัสีดีอีกแล้วสวัสดี เฮ้ยเจ๊บ๊ายบายบ๊ายบายป้าลุงนะยิ้มให้ป้าลุง
บ๊ายบายจ้ะ
อันนี้ บายบายไปแล้วพี่น้องเอ้ยว่าลายยายห้างเนาะสบายดีเด้อว่าทุกคนทุกคน
เตอร์เตอร์ทีมเทกันเตอร์